อืม ยังวะ โอ้โหเต็มเต็มกล้าม โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาตกปลา บนสะพานปลาหัวหินนะฮะก็เหมือนเดิมนะหมายเดิมนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะมาตกปลา ไอ้ดักนะฮะเพื่อนก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมเนาะก็วันนี้ผมเอาเบ็ดมาสามคันเหมือนเดิมนะเพื่อนตีไปข้างนอกบ้างอ่าหย่อนใต้สะพานบ้างนะฮะเพื่อน ก็หวังว่ามีตัวกินนะครับวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็วันนี้ก็ใช้เหยื่อกุ้งนะฮะ เหยื่อกุ้งกุ้งสดนะเหมือนเดิมเพื่อนๆก็ คันใหญ่สองคันผมก็ตีไปแล้วนะฮะ คันนี้ก็เอาไว้ตีไปข้างนอกกับเพื่อนเอาไว้ตกปลาไอ้จวดแล้วก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรเพื่อนๆก็นั่นแหละฮะ ปลาอะไรกินก็ ก็เอาปลานั้นนะครับเพื่อน <laughs> เราเลือกไม่ได้นะปลาในน้ำ คันนี้ก็ตีข้างนอกกันฮะ ไม่รู้อะไรกินก็เอานะฮะ วันนี้มาสองคนนะฮะมากับน้อง ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้างนะเพื่อน ก็หวังว่าจะมีตัวกินนะฮะ ก็เหมือนเดิมเพื่อนๆก็หมายเดิมนะ หมายสะพานปลาหัวหินนะ ก็ไม่รู้จะไปไหนเพื่อน ก็ยามดึกๆขึ้นมาตกปลา ก็ ส่วนมากจะได้ปลาพวกไอ้ดากไอ้จวด ไอ้ไอ้ข้างปานเนาะแล้วก็มี ปลาลูกไอ้เก่าบ้างอะไรบ้างมันก็มีหลากหลายนะช่วงนี้นะ ช่วงนี้ตกปลาบอกเลยว่าปลาหลากหลายเนาะมีหลายหลายชนิด ก็เหยื่อที่ผมใช้ก็เหยื่อกุ้งนะฮะ เหยื่อมาตรฐานเนาะ บางทีก็ปิดคิ้วก็เจอพวกไอ้สร้อยตัวใหญ่ๆเนาะแล้วก็ อย่างที่ที่โดนมาคลิปที่แล้วที่ที่ผมโดนไปใช้กุ้งนะฮะกิน ลากเขา เสานะฮะแล้วก็ขาดก็มีนะ ปลาตัวใหญ่มันก็มีนะแต่ว่าเราไม่มีปัญญาเอามันนะ <laughs> ไม่กินฮะ เงียบจังเลย พอลุด เอาไป <laughs> ตกปลาได้หมึก ทำไงดีว่าหมึกตัวเนี้ย
จับเกี่ยวเอาเบ็ดเกี่ยวเลยไง
เกี่ยวเกี่ยวเนาะ
อืม
ตีเป็นนะเนาะ
อืม
อืม ตอนนี้เก็บนี่ว่ะ เก็บก่อน เออตีเป็นว่ะ ปลาอะไรวะ มันไม่ลาก ไม่รู้ว่าปลาอะไร ตอดทีเดียวหายไปเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็ผมขาดสองคันเนี้ย ผมเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็กๆก็ใช้เหยื่อกุ้งชิ้นเล็กๆนะเพื่อนๆเอาไว้ตกปลาเล็กตีออกไปข้างนอก รู้สึกว่าไอ้จวดข้าวนะจวดข้าวอยู่แต่ว่ามันมันมันไม่ได้กินจัดเนาะแต่พอมีตัวอยู่ เห็นมันตอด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 อยู่เนาะ ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นเบ็ดเล็กๆนะครับ ใช้เหยื่อเป็นเนาะ อ่าหมึกสายนะเพื่อน คันนี้ก็วางปลาใหญ่นะ ปลาอะไรก็ได้เขาไม่กินนะ <laughs> แต่ว่าฝั่งนี้ก็ใช้เบ็ดเล็กๆตกปลาเล็ก มันก็มีตอดอยู่บ้างนะแต่ยังไม่ลากสักที ก็เราต้องมาลุ้นกันต่อว่าวันนี้ผมจะได้ปลาไหม อยู่ไหมวะ ตอด น่าอยู่อ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นตะกั่วป่ะ
นะ ไม่ใช่อันนี้เหยื่อปลอม เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้อ่า ไมโครจิก
ปลาอะไรอ่ะ
อืมมาแล้วครับ ไอ้สร้อย <laughs> ไอ้สร้อยตัวแค่เนี้ย เย็ดโด โอ้ อืมไอ้สร้อยตัวเล็กเกิน
ว้าวะ
ฮะ
เอาหนักว้าวะ
ไปเอาผ้ามาด้วยโดอยู่นะ ใจเย็นทิศใจเย็นทิศ โอ้นี่ทุกคนสร้อยครับ สวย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 เต็มแรกมาแล้วครับ <laughs> โอ้เฮ้ย ไหนวะ ดูปลาสร้อยทุกคน ตัวไม่ใหญ่เลยเนาะ สามอยู่ได้มั้ง มีปลาตอดอยู่นะ อืม อะไรวะ ไม่รู้ว่าคันไหนเพื่อนปลาตอดอยู่นะครับ เฮ้ยคันนี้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  คันนี้คันนี้ ใต้สะพานนะเพื่อน ถ้ามันโยนไปแล้วเจอรูมันนะเพื่อนปลามันอยู่ตรงรูมันเยอะ ปลาฝูงอะ มันก็ไม่ไปไหนไกลแล้วครับอยู่แถวนี้แหละปลา อย่างนั้นวันนี้ก็มีแต้มแรกมาแล้วนะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีแต้มสองแต้มสาม แต้มสองแต้มสาม ตามมาไหม แต่มีตอดอยู่เพื่อนคันนี้ ตอดตอดตอด รอให้มันลากนะฮะ
น่าจะขันนั้นแล้วมั้ง
นี่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีปลาตอดทั้งหมด เสียงกระดิ่งมันดังไง นี่ว่าปลาตอด อืมใหญ่ที่ใหญ่ที่ ตกข้างล่างปลามาให้กิน เมื่อกี้เลยเหมือนปลาตอด ไม่รู้คันไหน เสียงกระดิ่งมันดัง ติ๊ดติ๊ด ปล่อยมันรอให้มันลาก เฮ้ยคันนี้ อ้อคันนี้ดีกว่า ต้องรอให้มันลากอย่างเดียวอะ เพราะว่าเบ็ดตัวใหญ่ เยอะชิ้นใหญ่ด้วย เอาหน่อยหน้าเอาหน่อยหน้า นางเงาไปชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ปลาอะไรไม่รู้อะ ไอจวดเหรอ น่าจะไอจวดนะเฮ้ยนี่มันค่อมเหรอค่อมแน่ๆ อ๋อนี่ปลาหรือค่อมเนี่ย
ป๋า
เอ้ยไอจวดจวดจวด หุ้ยใส่งามอยู่ เฮ้ยข้างลายโอ้โห ข้างลายเหรอ ข้างตะเภา โอ้สวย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 ไปปล่อยเราเองนะ <laughs> คันในไม่รู้ปลาตอดอยู่ โอ้ยปลากระโดดข้างหน้า มันกระโดดโชว์นะปลาไม่กินเบ็ดด้วย <laughs> กุนติ้น ไม่ได้เถอะ จูไหนว่าปลาฮะ
ไม่ค่อยมีเบอร์ หนึ่งมันเยอะตอนเช้าอ่ะ
คันไหนคันไหน อ๋อนี่คันนี้คันเล็กเนี่ย เอาดิเอาดิ เอาดิลากเลยลากเลย รอให้มันลากไปเลย มัวแต่ต่ออยู่นั่นแหละ น่าเบื่อ อืม <coughs> ไม่กินเลยคันใหญ่เนี่ย ต้องเปลี่ยนรูแป๊บหนึ่ง อืม ขอให้ไม่กินขอให้ลอกล้านเถอะ ได้ยินเสียงลอกล้านอยู่เอ้ยกระดิ่งมันดังอยู่ คันไหนวะ ไหนวะ ไม่รู้คันใด ตอดอยู่ตอดอยู่ มันไม่ยอมลากเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทีนึง อืม ไม่ใช่แป้นแหละ อืม อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ โอ้ ตอดตอดตอด ไม่รู้อยู่เปล่านะ มันจะปลาเล็กๆถ้าปลาใหญ่ปลาหนึ่งมันลากไปแล้วแหละ ตอดอยู่นั่นแหละตอดติ๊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 ด วันนี้ปลากินไม่ค่อยไม่ดีนะ พอมีตัวกินอยู่แหละแต่กินไม่ดี กินไม่จัด โอ้ย ตีไปเงียบตีไปเงียบ ให้ตายเถอะ <laughs> ขันใหญ่ก็ไม่ทำงานด้วยวันนี้ ตอดดีเหลือเกิน ลูกปลาเยอะไอ้แป้นเยอะเกิน ไอ้แป้นกินเยอะอืม ยังวะ โอ้โหเต็มเต็มกล้าม <laughs> แล้วก็ ขวด
เอาข้างในมีนี่
มีไอ้นี่อะ หมึกใส่ตัวเบ้งเลย
เออเออเอากูเอากูเอา
นี่
กี่ตัวแล้ว
นู่นมีตัวเล็กตัวหนึ่ง
เออนี่แหละสองตัวกูเอาเลย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ขวดแตกโอ้โห
โอ้ ตกปลาปลาไม่แหลก
ใส่ถุงให้ด้วย
โอ้ มีกี่ตัวไหมเนี่ย
ระวังขวดมันบาดมือมึง
ใส่แก้วด้วย จะออกไงวะเนี่ย
ทุบแตก พรุ่งนี้เราควรจะเอาสิบล้อมาล่อมัน
<laughs>
กูจับกระพงตัวนี้อยู่ไง
มีกระพงด้วยเหรอ <laughs> ดูสิตกปลาไม่ได้ปลา โอ้ my god
รุ่นเดียวกับที่มึงชอบนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ยใหญ่ไปไม่เอา
เนี่ย เนี่ย ใหญ่ไหม
โอ้ยไม่เอาไม่เอา ก็โหลดไปกินสามวันแล้ว
โอ้ยตกปลาไม่ได้ปลาได้หมึกเอาอย่างดี ต่อต่อแล้วไม่ลากยัดเข้ อย่างหัว อืมอยู่ครับอยู่ อะไรวะปลาอะไรวะ ไอ้ดัก โอ้ยรอทั้งคืนเพิ่งมา ไอ้ตูดหมึก
อย่างมึงไปหาเหยื่อ
<laughs> โหลดแรงคือมึงมา โอ้ โอ้ฟ้าระเบิดสว่างแล้วเพื่อนๆ ให้ตายเถอะ บรรยากาศเช้าๆนะเพื่อนเนาะ เช้าๆครับบรรยากาศทะเล ก็วันนี้ก็ตกปลา ปลาก็ได้ตัวสองตัวนะครับได้ทั้งหมึกทั้งปลา แต่ ยังไม่เจอปลาใหญ่นะแต่ปลาเล็กๆแต่ถือว่าสนุกอยู่นะเพื่อนๆก็ได้บรรยากาศยามเช้าด้วยก็โอเคเลยครับวันนี้ โอเคเพื่อนครับก็วันนี้ก็ผมก็ตกปลามาก็สักพักใหญ่นะมาตั้งแต่ตีหนึ่งกว่า ก็ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม